เข้ามา ฟังเรื่องโคโยริที่มทรล้านนานะครับ ซึ่งก็น่ายินดีที่เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยนะครับ เป็นงานศิลปะที่ส่งเสริมให้มิตรภาพระหว่างประเทศ เจริญงอกงามด้วย มันเป็นความ ช่วยเหลือความสนิทสนมแล้วก็ความใกล้ชิดของสองวัฒนธรรม คือวัฒนธรรม ศิลปะแบบญี่ปุ่น กับวัฒนธรรมศิลปะพื้นบ้านแบบล้านนานะครับ เราก็ได้เรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ ได้เรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆของญี่ปุ่น
โคโยริเนี่ยจะเป็นกิจกรรมหลักๆ ก็คือเพื่อพัฒนาผู้ประกอบการให้มีแนวความคิดทางด้านออกแบบสร้างสรรค์ที่สามารถเอาไปแข่งขันทางการตลาดนะครับ รวมถึงการเอามีความคิดสร้างสรรค์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ตลาด ปีก่อนๆเนี่ยเราก็จะมีแหล่งทุนที่ให้ทุนแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับคอนเซปต์ว่าปีนั้นเนี่ยมันจะไปตรงกับคอนเซปต์ไหนนะครับเผอิญปีนี้เราตรงกับคอนเซปต์ของวช นั่นก็คือพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากโดยใช้เทคโนโลยีและองค์ความรู้ที่เรามีอยู่ เราก็เลยขอทุนสนับสนุนจากวชนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผู้ประกอบการที่มันมี Impact อย่างเช่น ผู้ประกอบการทำเครื่องจักสานจากผักตบชวา ก็คือปกติเขาก็ถักสานเป็นแค่กระเป๋านะครับ มันก็ค่อนข้างจำเจ เพราะถือว่ามีคู่แข่งเยอะ แต่พอเขามาพัฒนาคอนเซปต์เนี่ยเขาก็เอาผักตบชวาเนี่ยมาเริ่มย้อมสี แล้วมาถักสานเป็นรูปของไทยลื้อเป็นลายไทยลื้อต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนคอนเซปต์แล้วว่าเราไม่เอาเป็นกระเป๋าละ เรามาเป็นภาชนะดูซิเรามาเป็นถ้วยชามดูซิเป็นเครื่องคล้ายๆเครื่องหวายดูซิซึ่งมันก็ think out of the box นะครับ มันก็เพิ่มมูลค่านะครับ ตอนนี้ก็คือผลิตไม่ทัน ปัญหามีตัวอยู่ละ พอของขายดี วัตถุดิบแต่ก่อนนะที่เคยซื้อราคา เท่านี้เขาก็ขายได้ราคาสูงขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีแค่ผลเฉพาะคนที่ทอ คนที่ถัก คนที่เก็บหรือทำเส้นใยผักตบชวาก็ได้รายได้เพิ่มเช่นเดียวกัน ถ้าเป็น concept เดิมเนี่ยก็คือมี Impact อยู่แล้วก็คือเพิ่มมูลค่า Return on Investment เนี่ยค่อนข้างสูงก็คือมากกว่า 10 เท่าอยู่แล้วนะครับแต่ที่เราตื่นเต้นอีกอันนึงก็คือว่าโครงการนี้เรามีการไปทำเป็นคล้ายๆ Tailor Made Consulting ก็คือไปดูศึกษาจริงๆว่าเขาต้องการอะไร แล้วเราก็ไปดีไซน์สิ่งที่เขาต้องการตัวอย่างเช่นนะครับมีผู้ประกอบการต้องการขายของออนไลน์เขาไม่เคยขายของออนไลน์มาก่อนปรากฏว่าขายของออนไลน์เนี่ยเราก็ไป train จัดหาอุปกรณ์ต่างๆรวมไปถึงแพลตฟอร์มต่างๆในการขายออนไลน์ปรากฏว่าหลังจากนั้น2เดือนยอดขายเขาเนี่ย เป็นไงยอดขายได้ละกี่พันเขาบอกว่าไม่ค่ะอาจารย์หลักหมื่นฮะหลักหมื่นก็นึกว่าหมื่นต้นๆเอา50,000ไลฟ์ครั้งหนึ่งได้ขายได้50,000ในขณะที่ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยชิ้นละ200-300 บาทเอง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราภูมิใจที่ว่าเราสามารถสร้างผู้ประกอบการเนี่ยมีช่องทางการตลาดเพิ่มมากขึ้นตอนนี้เขาขยายไปยังพื้นที่สูงหรือพื้นที่ที่ห่างไกลนะฮะเพราะว่างานหัตถกรรมหัตถศิลป์ส่วนใหญ่จะเป็นพวกชนเผ่านะครับเช่นกะเหรี่ยงม้งมูเซอร์ต่างๆเนี่ยครับผม